กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft Java กันนะ แต่ว่าเล่นใน pojavlauncher นะครับผมแล้วก็ อันนี้ท่านผู้ชมน่าจะสงสัยว่าทำไมผมมีชุดเกราะเหล็กแล้วผมแอบ ไปเล่นได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วคราวนี้ผมไม่รู้ว่าจะอัดคลิปอะไรดี นี่แหละ เรามาอัดเกม Minecraft ที่ผมไปเล่นมา ใช่ ปิดเพลงยังไงเนี่ย อันนี้ไม่ใช่บ้านของผมนะ อันนี้เป็นรัง NPC นะครับผมนะก็ อาจจะอนาถาสักนิดนึง นู่นจุ๋มจุ๋มจุ๋มนี่ เป็นรัง เป็นที่เพาะพันธุ์ของ NPC นะครับผมนะก็อ๋อเออ sorry ฉันขอโทษอ่ะ มือฉันไปโดน แล้วบ้านของผมมันอยู่ไหนอย่างนั้นเหรอก็ อันนี้ก็ไม่ใช่บ้านผมนะ ผมแค่มาอยู่ชั่วคราวแล้วก็ไม่รู้ของใครผมเลยเข้ามาสิงนะ บ้านผมมันอยู่ตรงนู้น ต้องผ่านภูเขาตรงนี้ไปก่อนอีกลูกหนึ่งเลยนะแล้วก็เป็นฟาร์มต้นไม้ของผมนะที่จะ มาทำแลกสมุด Enchant กับ NPC นะครับผมแล้วก็ผมก็มีพวก ของ diamond นิดนึงแล้วนะ ก็ fortune กว่าจะได้กว่าจะหามาได้ก็ทรมานมากเลยก็ ใช่ แล้วก็ NPC ข้างในผมก็ได้ mending ได้แบบไม่จำกัดแล้วอ่ะ ไม่จำกัดแล้ว ไม่จำกัดแล้วยังไงล่ะแล้วคราวนี้ผมจะพาไปดูบ้านอันแสนอบอุ่นของผมกันดีกว่า ใช่ว้าวโว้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  ไอตรงนี้มันเป็นหน้าผาที่เอาไว้แบบ มันไม่ได้เอาไว้ทำอะไรหรอกมัน มีมันขึ้นมาเฉยๆ โอ้โหโว้เจ๋งไหมเจ๋งไหมท่านผู้ชม เจ๋งไหมเจ๋งไหมเจ๋งไหมมันอาจจะใช้ มัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมแค่มือลั่นไปนิดนึงนะ บ้านของผมมันอยู่ตรงนู้นเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะวิ่งไปกันเถอะดีกว่า โอ้เราเจอน้องหมาด้วยนะ น้องฟ็อกด้วยตรงนู้นก็มีน้องน้องนอนอยู่ ผมเลี้ยงไว้ที่บ้านหนึ่งตัวแล้วใช่ น้องน้องเห็น <coughs> น้องเห็นผมแล้วก็วิ่งไปละ <laughs> โอ้ ตรงนี้มีหน้าผาด้วยหน้าผาอันแสนอบอุ่นนะ ใครตกลงไปคือจะแสนอบอุ่น สบายใจ อย่างแน่นอนเลยนะคือจะแบบอบอุ่นไปอยู่ที่บ้านเลยแบบกลับบ้านทางลัดนะทางบ้านผมอาจจะดูลำบากหน่อยนะ ใช่ ว่า ท่านผู้ชมอาจจะงงว่า ผมมีของไปขนาดไหนนะก็งงต่อไปนะเพราะว่าผมก็ เล่นไว้เฉยๆแต่ไม่ได้อัดคลิปคือตอนนั้นก็ไม่อยากอัดคลิปนะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเลยมาอัดท่านผู้ชมอาจจะเริ่มเห็น สิ่งของที่เป็นฟาร์มตรงนู้นแล้วก็ฟาร์มหินยอกหินย้อยนะ แล้วมันมีฟาร์มวัวไม่ใช่นี่ ตรงนั้นเป็นฟาร์มฟักทองของผมนั่นแหละโอ้ ขุดไป ผมเจอถ่านฉันเจอถ่าน โอ้ ปุ๊บ นี่ตึงไหมตึงไหมช่วงนี้ก็ท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมแล้วก็ เข้าสู่หน้าหนาวนั้นอาจจะลมมันอาจจะแบบ ปุ้มปุ้มบ้านระเบิดได้นะแล้วก็ ระวังบ้านระเบิดกันด้วยแหละ ให้ท่านผู้ชมอย่าลืม ดูแลสุขภาพอย่าลืม หาอะไรมากินที่มันอุ่นๆหรือว่า ห่มผ้าห่มตลอดเวลานะหรือว่า ก่อไฟ ไม่พูดดีกว่านะ <laughs> เด็กดูเยอะมากนี่ไงครับท่านผู้ชมนี่คือบ้านของผมนะบ้านของผมนี่แหละ การสร้างบ้านที่ถูกต้องคือมีแต่พื้นนะไม่ใช่ไม่ใช่บ้านมันยังไม่เสร็จอะนะ นี่ไงน้องฟ็อกที่ผมหมายถึงน้องหมาจิ้งจอกอะนะ ใช่ผมเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีฝูงหมาเบิ่มเบิ่มคือลือเลยตรงนี้ผม ไม่มั่นใจว่ามันจะกัดกันไหมอะไรประเด็นเนี่ยดิน้องหมานี่ กับน้องนี่นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสมุด enchant ของผมนะที่ ทำมาอย่างยากลำบากเลยอะและ fortune อันนี้มัน สายที่จะยุ่งยากมากเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นเตากับที่นอนของผมแล้วก็มีโต๊ะ craft 2อันไม่รู้ว่า craft ไป2อันทำไมนะตรงนี้เขาเรียกว่ากล่องนะท่านผู้ชมเอาไว้เก็บของ ท่าน <laughs> ผู้ชมต่อยผมแน่เลย <laughs> ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของของผมนะอาจจะดูแบบรกๆหน่อยนะก็ช่วง ที่ของมันยังไม่ฟูอะนะผมยังไม่ค่อยพร้อมอะ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ตัดต้นไม้อะผมทำไว้เพื่อตัดต้นสนมาสร้างบ้าน แล้วก็ตรงนี้ที่ตัดต้นไม้เหมือนกันต้น มันเรียกว่าต้นอะไรนะ มันเรียกว่าต้นอะไรเอ่ย ต้นโอ๊กอะนะใช่ผมมาตัดต้นโอ๊กส่วนอันนี้มันไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวมันมีตั้งนานแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าฟาร์มวัวนะไม่ต้องไปชมใช่เอาไว้แบบ สังหารมันคือเอาหนังมาคราฟเป็น ตรงนี้ บล็อกหนังสืออะ ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าโอ้ผมลืมปลูกตรงนี้เหรอแป๊บนึงนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าฟาร์มอ่ะนะฟาร์มข้าวของผมอ่ะนะ โอ้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะแล้วสวนตรงนี้เป็นเรียกว่า ฟักทอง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  อ่ะนะแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าฟาร์มอ้อยแบบเบิ่มๆคือลือเต็มหนองน้ำนะ ใช่ ผมก็ไม่เข้าใจผมว่าทำไมผมไม่ทำที่เรียบๆแล้วตรงไปเลยมันจะได้ขุดง่ายกว่านะก็ตรงนี้ก็เป็น กล่องเก็บอ้อยอะนะผมได้แยกไว้ตรงนี้นี่เขาเรียกว่าเรือเหาะนะท่านผู้ชมลองไปวางที่บ้านกันดูได้นะนั่งจู่ๆมันก็อาจจะเหาะได้นะท่านผู้ชมลอง เอาไปเล่นดูนะ ส่วนนี้เขาเรียกว่าประตู portal นะนี่ใช่ชื่อประตูผมเท่ไหมประตูไปหาเธอนะ ท่านผู้ชมอย่าลืมไปหาเธอกันด้วยล่ะโดยการสร้างประตูนี้นะมันไปหาเธอได้จริงๆนะเชื่อผมสิเดี๋ยวผมไปให้ดู ส่วนสิ่งนี้ก็เรียกว่าเหมืองลงไปหาเธอเช่นกันนะท่านผู้ชมอย่าลืมสร้างเหมืองไปหาเธอด้วยล่ะ ถ้าใครถ้าท่านผู้ชมชอบใครแล้วก็ลองสร้างเหมืองนะเพื่อจะได้ความรักที่ตอบแทนกลับมาผมพูดเล่นนะนี่ไงเขาเรียกว่าเหมืองที่ผมขุดหา diamond นะมันจะแบบมีร่องตูด น้ำมันทะลัก น้ำมันทะลัก แสงสว่างของฉัน มองไม่เห็นอะ โอเคนี่นะมันจะมีร่องตูดกันเยอะมากเลยโอ้ยคลิปจะติดเหลืองไหมเนี่ยผมจะไม่พาไปให้ดูแล้วกันมันค่อนข้างจะไกลไม่มีอะไรมากไปแต่ร่องตูดเต็มไปมากมายเลยนะตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระจันทร์อยู่ไหนนี่พระจันทร์ ใช่โอ้ น้องหมาเอียงคอ เพื่อบอกว่าไปหาเธอนะ บ้านของผมก็มีประมาณนี้อันเลยนะท่านผู้ชมก็สิ่งที่ผมต้องทำต่อไปคือการ หา enchant ดีๆแล้วก็ของ diamond หรือมากกว่านั้นยัน netherite เลยมันจะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมจะได้ชุดแบบ full gear น่ะ มียัน netherite ทั้งหมดเลยนะเวอร์ชันคอมผมยังไม่เคยทำได้เลยแต่ว่ามือถือผมทำได้หลายรอบแล้วนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมเลยนะครับผมแล้วก็ อาจจะไม่มีอะไรมากเลยเดี๋ยวผมจะมาเล่นแอบเล่นเรื่อยๆนะผมอาจจะมี stream บนแฟนเพจด้วยนะครับผมนะแต่ว่าไม่รู้ว่า มีวันไหนนั่นแหละใช่แล้วก็ผมมี Twitter Twitter ผมมีอยู่แล้วก็ฝากไปติดตามด้วย Twitch ผมก็มีนะผมอาจจะไปไลฟ์ใน Twitch ด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ค่อยเจอคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ